แฟนคลับนี่กรี๊ดเลยนะครับ จากผลงานซีรีส์ดังครับที่สร้างชื่อให้กับพวกเขาและหลายๆคนทำให้รู้จักนะครับบิวกิ้นพีพีเป็นที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย แล้วก็ในต่างประเทศด้วยนะครับ ล่าสุดทั้งสองคนเนี่ยเผยข่าวดีครับบอกว่าจะมีผลงานคู่กันอีกครั้ง แต่ว่าเป็นผลงานภาพยนตร์ครับส่วนบทบาทแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวข้องกันมากน้อยขนาดไหนอ่ะไปฟังจากปากของทั้งสองคนกันเองเลยดีกว่าครับ
ก็ดีใจครับผมว่าถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสแล้วกันที่เราได้ทำงานใหม่ๆ ที่เรายังไม่เคยทำครับผมเพราะว่าอย่างพี่กับกิ้นก็น่าจะมีแค่งานแสดงที่เราทำด้วยกันล่าสุดเนาะคือแปลรักฉันด้วยใจเธอ
ใช่ครับ
part 2ครับผมก็รอบนี้ก็มาเป็นภาพยนตร์ในรูปแบบภาพยนตร์ ในคนละผู้กำกับกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องคนละแบบกัน
ก็ดีใจนะครับเพราะจริงๆผมกับพีพีก็เราก็ห่างจากการแสดงมาสักพักหนึ่งเนาะงานแสดงที่เป็นงานแสดงจริงอะไรเงี้ยอย่างที่พีพีบอกเนี่ยผมว่าการทำงานในรูปแบบของการเล่นหนังอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะแตกต่างจากงานที่เราเคยทำมาความรู้สึกของคนดูมันก็อาจจะแตกต่างไปอะไรเงี้ยเหมือนว่าตัวผมเองแล้วก็พีพีเรามีไฟแล้วเราก็เหมือนว่าเหมือนมันอะไรบางอย่างในใจเรามันโดนปลุกขึ้นมานะว่าเราได้กลับมาทำงานที่เรามีความสุขจะทำมันอีกครั้งอะไรเงี้ยครับก็กดดันเหมือนกัน
ครับ ก็กดดันนะครับจริงๆเป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งเลยที่พี่ไม่เคยทำด้วยจริงๆแบบเหมือนตัวหนังกับซีรีส์มันก็เล่าเรื่องต่างกันอย่างที่บิวกิ้นบอกครับผมซีรีส์มันอาจจะ มีการขยายความอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่หนังจริงๆบทมันก็ fix มาแล้วว่าจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ภายใน2ชั่วโมงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำงานค่อนข้างหนักครับจริงๆแบบใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปถ่ายทำแล้วครับผมประมาณภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยครับก็เตรียมตัวช่วงนี้ก็หนักมากๆครับผม
การทำงานกับพีพีผมว่ามันก็ เป็นสิ่งที่ มันแน่นอนอยู่แล้วนะหมายถึงว่าเรา
จริงๆพี่ว่ามันอยู่ที่จังหวะด้วยเนาะหมายความว่าเราก็ทำงานคู่กันมาทุกคนก็เห็นกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับผมพี่ว่าจังหวะนี้มันก็เป็นจังหวะที่บิวกิ้นก็จะไปใน
ก็ ขับใช่
part ของบิวกิ้นตัวพี่เองก็มาทำใน part ของพี่อย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าในอนาคตถ้าเรามีโอกาสได้กลับมาทำงานร่วมกันแล้วเราก็จะทำด้วยกันแน่นอนครับผม
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ